เปิดภาพปัจจุบันอรัญญานามวงศ์วัย 77 นี่แหละดาวค้างฟ้าตัวจริง ภาพปัจจุบันเปลี่ยนไปขนาดไหน อดีตนางเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยที่หลายคนชื่นชอบอย่างมากสำหรับ อรัญญานามวงศ์หรืออาเปียก เราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียล โดยความเก่งของอาเปียกทำให้เป็นที่ยอมรับยกให้เป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงไทย นอกจากนี้เรื่องความสวยอาเปียกก็ไม่เป็นรองใคร ล่าสุดวันเกิดอาเปียกอายุ 77 ปี แล้ว อาเปียกพร้อมครอบครัวเดินทางไปทำบุญใหญ่ จัดพิธีเลี้ยงพระเพล 35 รูป ณ วัดทุ่งเศรษฐี ราม 2 บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ทั้งนี้ก็ต้องหลุดโฟกัสความสวยของอาเปียกที่ยังสวยไม่ส่าง เหมาะกับฉายาดาวค้างฟ้าจริงๆค่ะ